เดินบนน้ำแข็งกันใหญ่เลยจ้า พากันยืนบนน้ำแข็งเลยนะฮะ ทุกคนค่ะไปไปไปเดินบนน้ำแข็งกันใหญ่เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องเทยไทยในฮอลแลนด์พาเลาะพากินอีกแล้วด้วยจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสู้คู่สุขคนค่ะ วันนี้อากาศดีมากนะคะโตโต้กำลังจะเดินไปที่ไหนก็ติดตามกันเด้อค่ะ วันนี้อากาศข้างนอกราวๆสิบห้าองศาเลยเด้อค่ะ หลังจากหิมะจางหายไป สามสี่ วันก่อน ทีนี้แสงแดดก็มาเลยค่ะ ความร้อนก็ขึ้นค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้อากาศข้างนอกราวๆสิบห้าองศาเลยเด้อค่ะ หลังจากหิมะจางหายไป สามสี่ วันก่อน ทีนี้แสงแดดก็มาเลยค่ะ ความร้อนก็ขึ้นค่ะ ทุกคนค่ะต้นไม้เวลาไม่มีใบก็จะสวยงามไปอีกแบบหนึ่งเด้อครับพี่น้องปรองปรายค่ะสำหรับต้นไม้นะคะฤดูใบไม้ร่วงไม่มีใบก็จะประมาณนี้ค่ะเพราะมันคลายน้ำออกหมดนะฮะสำหรับทางสีแดงนี่ก็คือทางจักรยานเด้อครับพี่น้องปองไปค่ะทางจักรยานนะฮะตอนนี้กำลังเดินกันไปค่ะไปที่ไหนก็เจอกันนะคะใส่ฟิลเลอร์ไปเนาะถนนจักรยานก็จะรอบเมืองรอบประเทศเลยนะคะเชื่อมต่อกันไปหมดค่ะสะดวกสบายนะคะทุกคนค่ะโอ้ผู้คนออกจากบ้านเหมือนกันค่ะอากาศดีมากวันนี้ถนนหนทางคึกคักนะคะการใช้ถนนหนทางจักรยานก็จะไปแบบนี้แหละครับพี่น้องปองปายค่ะ โอ้วันนี้อากาศดีค่ะสวนสาธารณะคนเยอะเลยค่ะพี่น้องป้องปายค่ะคนออกมาตากแดดกันนะคะ สิบห้า สิบหกองสิบเจ็ดองศาเลยทีเดียวแล้วค่ะ ผู้คนก็มาสวนกันนะคะวันนี้ฮะ คนก็ตากแดดกันนะคะ อากาศดีเนาะใครเขาก็อยากจะมากันเนาะหาพี่น้องป้องปายค่ะ มาเลี้ยงน้องเป็ดกันหน่อยหนึ่งนะคะวันนี้ก็ นะคะ หลังจากหิมะน้ำแข็งนู่นไงยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยค่ะเขายังเดินบนน้ำแข็งอยู่เลยนะคะ พวกเป็ดนะคะ เอาเอา พากันเดินบนน้ำแข็งใหญ่เลยค่ะ เอา แต่ละคนเอาเอาเดินบนน้ำแข็งไปเลยนะคะ วันนี้มาเลี้ยงเป็ดกันนะคะทุกคนค่ะเป็ดเดินบนน้ำแข็งค่ะวันนี้ค่ะ วันนี้ผู้คนมาสวนกันเยอะมากเหมือนกันถือว่าเยอะนะคะเพราะว่าอากาศดีค่ะ วันนี้อากาศสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดองศาเลยทีเดียวนะฮะ นี่นะคะ ที่ที่โตโต้มาให้อาหารเป็ดประจำตอนนี้ยังเป็นน้ำแข็งอยู่ส่วนหนึ่งนะคะแต่แถวริมๆยัง เป็นน้ำแล้วค่ะ แต่ที่เป็นดำๆ เป็นปื้นอยู่นู่นก็คือน้ำแข็งนะคะยังไม่ละลายไปหมดค่ะทุกคนค่ะ เห็นแต่เป็ดเดินบนน้ำแข็งกันเป็นแถบเป็นแถวนะฮะ แต่ถ้าคนลงก็คงจะทะลุลงไปเลยล่ะค่ะแต่เป็ดคงไม่หนักมากนะฮะ เหลืออีกหนึ่งตัวค่ะพยายาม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 เอาขึ้นขึ้นขึ้นบนน้ำแข็งขึ้นบนน้ำแข็ง ขึ้นบนน้ำแข็งขึ้นบนน้ำแข็งโอ้ย สิงสาราสัตว์เนาะธรรมดาลำธารนี้ก็ เขาได้ว่ายกันหากินได้สบายตอนนี้เป็นน้ำแข็งค่ะพี่น้องค่ะ ทุกคนค่ะเป็นน้ำแข็งค่ะ เหลือหนึ่งตัวที่ขึ้นจากน้ำไม่ได้ค่ะสงสารเชียว นะคะ จ้าสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาทุกคนไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะสำหรับคลิป กินลมชมสวนเลี้ยงเป็ดนะคะ เลี้ยงนกป่าเป็ดป่าค่ะบนธารน้ำแข็งนะคะทุกคนค่ะ ลาไปเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ